สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ NoteVISA Channel และ
Alex Petrucci ครับผม
ครับวันนี้เรามาเล่นเกม Metal Slug กันนะครับ
เราจะมาเริ่มตั้งแต่ภาคหนึ่งเลยนะครับผม
กดไงวะ
ไปเลยครับ
ครับวันนี้ featuring เยอะ <laughs> featuring เยอะครับวันนี้ เราอยู่ในห้องอัดกัน 2 4 6 7 คนนะ มาดูเราเล่นเกมกัน
เกมนี้ก็ถ้าไม่พูดถึงการจับแก่นี่ก็คงจะไม่ได้ครับต้องบอกว่าอยู่เกมนี้มาอยู่กับเรามานานแล้ว
อยู่มานาน
ลิ้นพันมาหมดแล้ว
นี่เรามาเล่นเอาฮาเล่นเอาฮานะครับตัวผมสี แดงนะครับ ตัวเล็กเป็นสีเหลืองครับ
พระเอกมาแล้วครับ บุกก่อนเลย
เรียบร้อยฮะ
อะไรไม่รู้ครับ
นี่เราลอง test กันหลายรอบแล้ว ขึ้นไม่ได้วะ
ไม่ไปครับไม่ไปเอา
ลองกันหลายรอบแล้วเรากว่าจะได้ ไม่ได้แดก
เราเดินคนละเส้นทางกันนะครับอาจารย์
ขอ
โอ้โหระเบิดเต็มตีนเลย
นะครับมีดเสียบดาบ ปลาเขา นะ
หมายรัก ทางหอมฉุย ติด
ขึ้นไงวะ
ไม่ได้ครับ จับแกะ กับช้าอุ้ม
เยี่ยม จึ๊บ
ช่างหอมฉุย นั่นเกาหลีใต้
ไม่ได้แดกไม่ได้แดก
รถถังอยู่ที่ไหน
ให้
ปลากินปลาก่อน ถังเสร็จ
เฮ้ย
ไอ้ระเบิดแถวนี้ก็ไม่ได้อะไร
นะ
รถถังคือชีวิตครับไม่ยอมเสียรถถัง
ขอเครื่องบินแล้วกัน
ไม่ยอมเสียรถถังครับ
น้ำมันไปฮะน้ำมัน
น้ำมันช่วงนี้แพงต้องเก็บไว้ก่อน เลยน้ำมันผมแล้ว
ไม่ได้แดกโอ๊ะ
ไม่ระเบิด ไม่โดนหรอก
นะครับ เฮ้ยรถถังต้องนำเลยวะไอ้
รถถังไงครับผมไม่ยอมนำ ผมจะเอารถถังไปจบด่านครับ
โอ้ นี่มีเล่นอีกสัก5 คนนะ
โอ้โน
ระเบิดครับระเบิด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 
ไม่ยอมโดนไม่ยอมโดน คนสายแทงครับรถถังสายหนี
เอ้ย
โน ไม่มีทาง ขี้โอ้โดนแล้ว
เรียบร้อยครับโอ้โห
ถังก็ยังอยู่นะแต่เข้าไม่ได้
ได้กี่แต้มวะ
เอาไปด้วย
ได้กี่แต้ม
ต้องดูก่อนครับว่าได้เท่าไหร่ ส่วนของผมก็
เฮ้ย
ไม่ได้ตัวประกันเลยเอ้ยนี่ของผมนี่ของผมได้2เลยนี่
เอ้า
โอ้พระเจ้างง
mission complete แล้วฮะ
โอเคหมดกับ mission หนึ่งนะครับ
นะปกติ เราจะเห็น Alex Petrucci นั้น cast แต่กีตาร์นะครับ
เอาไว้วันหลังจะเอามาฝากสักเพลงนะครับผม
นะครับยินดีต้อนรับสู่ร้านกันเองครับ
อ้าว โอ้
ดูแล ร้านกันเอง
อันนี้จะตายครับเดินเดินลูกพ่อไม่ตาย
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
ไปยากไปยากไป
โดดได้ปะ
ไม่ได้ครับ
แม่
ไปยากมาก
เฮ้ย
ไม่ตาย
เอาอีกแก
รอดอยู่คนเดียวปืนไปเอา ย่าง ไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่างถูกเผา
เอาเดี๋ยวส้นตีนพิทักษ์โลกที่เบริเฟอร์
ไก่ย่างถูกเผานี่ไก่ย่างถูกเผา นั่นตายหาเลย ไก่ย่าง
แล้วก็โอ้ยปืนไม่ทันนะโอ้
มาจากการ continue ของผมนั่นเองนะครับซึ่ง over นั่นไง no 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 ไม่โดนหรอก
เอ้ยเอา โอ้ ตีเลย
โอ้บวกรถถังบวกรถถัง ผมเอามั่งแล้วกันมีแล้วขอสักดอกแล้วกัน
นี่ครับประหยัดปืนครับ
จะ แน
ให้เขายิงไป่อะ เฮ้ย
เสร็จผม
เฮ้ย
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างไอ้ข้างล่างมันต้องตาย สายเกลียนครับลงไปบวกลงไปบวกครับสายเกลียนสายเกลียนเขาลงไปบวก ใครยังไงก็ช่างจะตาย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
อ้าววิทใส่โดนโดน เฮ้ยเฮ้ยโดน
โดนโดนโดน
น่ะ
ยินดี
นั่น
ลงไปทำไม
สายบวกครับอาจารย์สายบวก
จัดการเลย
ระเบิดระเบิดระเบิดแน่
เสียดายปืน
no no no
โดนมาโดนมาโดนมา
no no
โดนมา
no no โอ้โห เป็นอย่างสุดท้ายจริงๆนะครับ
โอ้โห
ระเบิดระเบิดระเบิด หนีทันไหม
เอาเลยเอาเลยเอาจัดการจัดการมาเดี๋ยวยิงเอง
จะไป ขอหนีก่อนขอหนีก่อน
โอ้
โอ้เอาวางไม่ได้ระเบิดหมด ช่างหอมฉุย ตุ้มเป่าเป่าเป่า จิ้มไก่ย่าง
เนี่ยครับเหรียญครับ
จิ้มครับไก่ย่างโหจิ้ม
ไอ้นี่มาทำไม
สายจิ้มสายจิ้มจิ้ม แล้วไงต่อแล้วไงต่อผมไม่บวกผมอยู่ไกลๆอย่าง
มันโดนไหมนะ
โดนไหม จิ้ม
ไปแล้ว
สะใจ
ไปแล้ว
เกรียนเหรอ
สบายสบายสบาย
นี่บอสหรือเปล่าไม่รู้
สบายสบายสบาย
นิ่ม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 ยิงอะไรมาฟองสบู่หรือคอนท่าหรือเปล่า
ไม่ได้แดก
ไว้คอนท่า แล้วยังไงจิ้มจิ้ม ระเบิดโดนใครโดนรถถังโอ้โห
เอ้ย กูอีกแล้ว
ถังรถถัง
เอาไปเลยไปเลยไปเลย กูอีกแล้วกูอีกแล้ว
โอ้โหเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
กูอีกแล้วกูอีกแล้ว
รวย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 โอ้โหอะไรเนี่ย รู้ละยิงแหลก พระเจ้า
โอ้
เวียนหัวเว้ยอย่าวน โอ้
อ้าวโทษทีโทษทีโทษที
ไม่เป็นไรครับผม นี่แหละของที่อยากได้น้ำมันแพง
โอ้แต้มห่างกัน 70,000
อะไรครับพอ over มันก็จะนับใหม่ครับ
ครับ
ไม่รู้อะไร
มาแล้วใช่บอสไหมใช่บอสไหมใช่บอสไหม
ไม่ เอาไม่เอา ลงกลางกระบาล ไม่รู้ทัน แหมมันช่างห่างไกลกันเหลือเกิน
อันนี้แจก
ทำไมมันนิ่มขนาดนี้เนี่ย
เออแบบ
อ้าว
กลางรายการกูเฮ้ย โอ้ตายตาย
เอ้าเดี๋ยวก็มีประมาณกัน
โอ้โหเสียดายไม่มีคลิปให้ดูนะครับมีแต่เสียง
ครับ จุดนี้ครับ
ออกมาแล้วครับออกมาบวกครับเอาแล้วครับออกมาบวกแล้วไม่สนใจแล้วครับ
ตายอีกแล้ว
ผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายก็เหลืออยู่คนเดียวครับ Alex Petrucci นั่นเอง
ความจริงๆคน นั่นแหละชีเว
เกรดนะครับผมถึงจะไม่ได้รถถังกลับมาแต่ก็ได้ชัยชนะกลับบ้านอยู่ดี
ตายบ่อยเราไม่พูดมาก
จบกันกับ mission 2นะครับเริ่มกัน mission 3กันเลย
จอมันเป็นหมื่น
<laughs> อย่าพูดอย่างนั้นออกรายการสิครับ
จะบ้าตาย แต่คุณต้องจริงๆมาเล่นได้เลย
กินเห็ดเป็นมาริโอเลยแล้วยังไง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไปจริงๆ
เกมดีๆเราไม่เล่นเราเล่นเกมเกรียน
ผู้ผลิต
อ้าวทำอะไรนะ
มันกระโดดไม่ไป
ทำอะไรได้ขอจอ
ซึ่งเราก็จะมาเล่นมา present การ์ดจอกันนะครับวันนี้ <laughs> เราก็จะมาจับแก่กันกับเกมนี้
ยิงเฉียงไม่ได้อะฮะ
ไม่ได้ครับเราต้องกระโดดเกรียนๆกันอย่างนี้นะครับ
เอา ตายอีกแล้ว
ไม่เป็นไรครับ ผมตายเป็นเพื่อนมาเยอะแล้ว แล้วปืนใครล่ะนั่น
นี่นี่นี่ นี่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 
จดหมายรักอด ลงมาอย่างนี้เรา
จดหมายรักจากน้องกอย่า
ต้องขึ้นไหมครับ จากน้องกอย่านี่แฟนใครครับน้องกอย่า
อึ๊บเอา
เอา ยัง ลงทำไมลงทำไม
มาดิ
รอด้วยรอผมด้วย
มาดิ กูไปแล้วนะ
รอผมด้วย
กูไปแล้วนะกูไปแล้ว
รอผมด้วย ดึงฉากหรือเปล่าไม่ดึง
ไม่ดึงนะ
ไอ้เอ้า
เออนั่นแหละมันต้องอย่างนั้น
ไม่ตายแต่แรก
ไม่โดนอ่ะไม่โดนอ่ะ
มันคือให้ทำอะไรอ๋อตาย
ยิงไปนะยิงไปนะ
ต้องมีคนอย่างนี้นี่เอง
ดูครับดูครับ
แล้วถ้าเล่นคนเดียวล่ะครับ
ไม่รู้
ไอ้ danger
ฮะ เยี่ยม
ได้อยู่
ไปแล้ว
เปิดระเบิดระเบิดระเบิดของใครของผม
ไอ้หวา ไปแล้วครับ เอาไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้โหระเบิดระเบิดเต็มเลย
ไปเลยไปเลยเยี่ยมครับ
จิ้ม อึ๊บเอ้าระเบิดระเบิดโอ้ย นี่จะจิ้มผมขอนก
เอา ไม่เอา
อาจารย์ครับมาทางนี้ไหมครับมาเกิดทางนี้ไหมครับ มาแล้วมาเกิดทางนี้แล้ว
มาแล้วครับนี่ครับ
แล้วเราก็จะมาตายกันตรงนี้ไม่เอ้าไม่เหลืออีกแล้ว
ไปเลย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 เดี๋ยวยิงให้
นะสองตัวก็ยังตายอยู่ที่เดิม
อึ๊บแม่ ไปไงล่ะทีเนี้ย
มัน
โดดครับอะ
ไม่กลัว
อะ ไปละกู
มันช่างหอมฉุย ฝั่งนู้นของผม
กำลังช่วยครับกำลังช่วย
ยิงไม่เข้ายิงไม่เข้ามันเปิดโกรธ ไม่ตาย
ไม่ได้
มันแจะทีเดียว
กูไปแล้วเอ๊ะ
ระเบิดระเบิด
ตรงนี้มาใหม่ระเบิดครับ ระเบิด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 
ไอ้โลนซ่าพากะโหลกครับ
ระเบิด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 
ไอ้โลนซ่าพากะโหลกโอ้โหจิ้มตายโอ้นิ่มจริงๆนิ่มคนละขี้
อะ
เก็บนกเก็บนกเก็บนกไม่ได้ครับ
อ่า
หัวถังใหญ่ แจ๊ะหัวใครไม่โดน
มีชู้เมียเก่า
เซตโดนตุ้ม ระเบิดกระสุน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้ครับได้ได้
ตุ้ม
ได้ได้นะครับ
ใครมาเมื่อกี้ใครมา
ได้ได้ได้ไปเลยไปเลยไปเลยครับไปเลยไปเลยไปเลย
ระเบิดระเบิดแต่ไม่มีใช้นั่นไงโอ้โห
มาแล้วกูไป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 กูไปแล้ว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 
เอ้า นี่เดอะแมทริกไม่พูดไม่ตาย
กูไปแล้วกูไป ไอ้กูทำอะไรเนี่ย
ไม่ตาย โอ้โหมันอยู่คนนี้นั่นนั่นนั่นตายอีกแล้ว
มามา ครับเก็บสิ้นคิดอะ ยิงอย่างเดียว
ตายไม่เป็นไรครับ
เอ้า
เสียงอะไร ตายคู่ตายคู่
แหม
แล้วมันให้เราทำอะไรครับ
นี่ถล่มถล่ม
แล้วเราจะล่วงไปกับเขาไหมครับ
ไม่
อ้าวโดนถมไปแล้ว
ไม่นะ
Holy shit
วันนี้มันจะมีอะไรเก็บนะ
รถถัง
เอาเลยเอาเลย
ไม่เข้า
โอ๊ย
ใครบอก
เอ๊ะ
เ
เอ้ย
ไม่สู้หนี รถถังกระโดดรถถังกระโดดมีที่ไหน World of Tanks ยังทำไม่ได้
เยี่ยม โอ้ตายแล้ว
ล็ก ไม่ได้บอกอะไร
เยี่ยม
แต่ต้องเดินคนละเส้นทางกันแล้วครับ
อะไรคุยอะไร
เราแยกเส้นทางกันเดินแล้วครับต่อจากนี้
เฮ้ยรายการกูรายการกู ยิงจรวดดิอเล็ก
จรวดไม่ใช้
อเล็กอเล็กมึงยิงจรวดอะ
ไม่จรวดมันสั้นครับ
ตัดไป
no
แคนนอนมีตั้ง20
เอาไว้คว้างความเป็นคนครับ
อ๋อ แหมมา โอ้โหตีจริงๆนะเนี่ย
โอ้เล่นยากเล่นยากเล่นยาก ไม่รู้อะไรแล้วล่ะ อันนี้มันคืออะไร ตกลงมันจะยิงทางไหน ทางโน้นเด็กๆ
เอาเลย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 โอ้โอ้ตายแล้ว
ดูท่ารถถังแล้วมันไม่น่าพึ่งพาได้นะครับ
โอ้ โอ้ตายแล้ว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 
น้ำมันอยู่ที่ไหนน้ำมัน
เฮ้ย
อาจารย์โน้ตครับเราต้องตายเยอะๆครับเพื่อที่เราจะได้มีน้ำมัน
โอ้
จะได้มีระเบิดมาปาครับอาจารย์ตายอย่างเดียวครับระเบิดหมดตาปาระเบิด
โอ้ เนี่ย
รถถังยังอยู่มันช่างหอมฉุย
อ๋อนี่จบแล้วเหรอ โอ้จำไม่ได้
อะไรกันนี่
พูดมาได้แต่อธิบายไม่
อย่าว่าแต่ อาจารย์โน้ตเลยผมก็จำไม่ได้ว่าจบแบบไหน
แต่ว่า
ช่วยได้คนหนึ่งชื่อสตรอเบอรี่
อะไรกันนี่ จบไปแล้วกับ mission 3นั่นเอง สงสัยจะหมดนะครับภาคหนึ่งเนี่ย
ฮะ แค่นี้เหรออ๋อ
สงสัยดูท่าจะหมดนะครับดูแล้ว
ปาบ
กับคลิปเดียวสงสัยจะจบนะครับซึ่งเราไม่ได้เล่นเก่งครับเราเล่นเกรียนอย่างเดียว
เอ้ยโอ้โทษทีโทษที
ระเบิดโอ้โหแกอยู่ข้างบน
โอ้รีบยิงรีบยิง เดิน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 ไปเดินขึ้นบันไดขึ้นบันไดไป โดดมาโดดมา
มันไม่ให้ไปครับอาจารย์
อะไรวะ
ไม่เป็นไรครับก็แค่เศษเหล็กที่ขยับได้
เหมือนหัวใจที่ตายแล้ว
นั่นไง
จุกรู
ระเบิด เก็บ
โอ้ยิงไม่ได้ครับยิงไม่ได้ครับ
อะไรไม่รู้มันสเต็ปเก่าสเต็ปเก่า
คนรักคนไม่รักเราทำไงเขาก็ไม่รักเราครับ นะ
นี่
โอ้ยตายเลย
ลวงตาย
นะ ครับ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วอะไรหน้าดินอะไรหน้าดิน
เอ้ยโอ้
ทะลุทะลวงด้วย
ง่ายๆเลยง่ายๆเลยมันง่ายๆเลย
หลบ หลบครับ
นี่มันแบบนี้นี่เอง
แน่
อะไรหน้าดินลงมาแล้วครับ โอ้ไม่ร่วงลงมาเลยมันค้างคาใจอาจารย์ มันยังไม่ร่วงลงมามันค้างคาใจ
ไง เฮ้ยอะไรแฟะ ไปคุยกันที่อื่นได้ปะล่ะ อ่า
น้ำมันอยู่ที่ไหน
แต่อ๋อแต่อ๋อทำนะครับแพ้จริงครับแน่จริง
โอ้ยอาจารย์ต้องเสียสละแล้วครับนั่นไงเสียถังไปแล้วหนึ่ง
ตำรวจครับตำรวจ
มา โอ้โหสุดยอดเลย
ปืนเอส
โอ้ไม่ได้แดกไม่ได้แดกอะ
โห เลยปืนผมไปแล้วครับ
ตายอะ
ไม่รู้ละระเบิดไปนำไปก่อนแล้วน้ำมันแพงเก็บไว้ก่อนไม่มีรถก็เก็บ
ไม่ได้แดกเนี่ย
ก็ตามหมี ผมขอเดินคนละเส้นทางนะครับ
มาเลย
โห มากันอย่างนี้นี่เอง
โอ้ยโอ้ย
ตั้งหลักไม่ทันกันทีเดียว แล้วไงเกิดมาให้ใช้ระเบิดให้หมดก่อนอะไรไม่รู้
หมดแล้วทีนี้หมดทุกอย่างเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ายังโดน
เฮ้ย
เออแล้วปล่อยมัน ได้ เอาแม่ ไม่ได้
ว้ามันช่างนิ่ม
ไม่ใช่ปล่อยมัน
นิ่มจริงๆเลย
ได้ไหมครับ
เรียบร้อยอะ
อ้าวอย่าบอกนะว่าจบกันไปอีกแล้วกับ mission 4
Mission 4 โดย
ใช่ไหม ใช่ไหมครับโอ้โห
โน้ต Channel แล้วก็เฮ้ย
โดย
channel มึงชื่อ channel อะไรเนี่ย
Alex Petrucci ครับผม
ครับ แปลว่าอะไรวะ
ไม่รู้ครับ
ไอ้อย่างขั้นเทพมาที่
ซึ่งไม่รู้ครับไม่มีความหมายอะไร
Auto Art
Auto Art อะ
ทีนี้ก็ Auto Art ได้ครับเจมตรงนี้เลย
channel จะหนุ่มอะ
Auto Art นะแล้วกระเด็นใช้ได้นะ
โอ๊ะ
รถกระโดดรถกระโดดรถกระโดด
แล้วตอนนี้เน็ตใช้ไม่ได้อะ
เออเดี๋ยวไปสับกันเอายกตึกเลยนะ
โอ้พระเจ้า
เยี่ยม
ระเบิดนะครับ
เออตัวก็
รถระเบิด
เยี่ยม เยี่ยม
แหม
เยี่ยม เยี่ยมกูจะตาย
พูดเยอะ
ก่อน
เหมือนจะเหนื่อยนะครับเนี่ย
เยี่ยม เยี่ยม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 โอ้
โอ้ย
ย
ไม่นะ
ผมสับ
ถึงไหมถึงไหม
ระวัง
แอบ
ไม่ถึงครับ
เผาไก่ย่างไก่ย่าง
เฮ้ยแลกกัน
ไก่ย่าง
ไก่ย่าง
แลกกัน
มันต้องแลกจอยนะครับดูแล้ว นั่นรถถังข้างบนครับ อิไตโย อะไรโอ้กระสุน
ไปเลย
แกะ
อ่ะ
เดี๋ยวผมขอเหยียบรถ เหยียบ เหยียบโอ้ยแก
อ่ะ
สีตัว
ระวังระเบิดระเบิด
ไม่มีความกระทบกระทานอะไรทั้งนั้นครับ
หลวงพ่อถือแมวโอ้
โอ้โห
นะครับ ระเบิดลูกนี้สำหรับน้องอ้อมต้องอ้อมอ้อมอ้อมไหนอ้อมไหนตายเลยกู
อันข้างหลังครับ
ว่าอีอ้อมนี่แกแล้ว
น้ำมัน น้ำมันแพงน้ำมันแพง
ไอ้อะ
นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอานี่อะไร
พี่ตัวไหนวะ
ไม่รู้อะไม่รู้อะ
นะครับ รถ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 เก็บรถเก็บรถ แหม
จดหมายรักจดหมายรักอด
เอาดิเอาดิเพื่อ จากน้องกอย่าป่ะ
น้องก็ยากหรือเปล่าขอขี่คอครับ <laughs> ต่อตัวนั่นได้หรือเปล่านั่นพีชีพรถถังของใคร
ผมไม่สนใจรถถังอยู่แล้วครับมันบังคับยากอ้าว
<laughs> อะไรวะ รถถังแล้วยังไม่สนครับอาจารย์ ออกจากรถถังดิ ออกจากรถถัง ยังไม่ใช่
โอ้ มาฟันเป็นดาบซามูไรเลย ตายเยอะ
โอ้พระเจ้าเอ้ยระเบิดระเบิดใช้ให้หมด
นะ ไม่ได้แดกนะ อ้าว
<laughs> ผมรอดอยู่คนเดียว
อีกแล้ว
แหวน เก็บครับเก็บเก็บปืน
นะ
เอาชีวิตไปแลกกันเลย ลงมา
ไอ้
แกลงมาบินลงมาแล้วก็ขอแจ๊ะหมา
หมาเก็บหมา
โอ้โหเขาเก็บไม่ได้นะครับ โอ้อะไรไม่รู้ ไม่เข้าใกล้ไม่เข้าใกล้ไม่เข้าใกล้
พร้อมใจกันวิ่งหน้าตั้ง้
โอ นี่เราจะไม่สู้เลยใช่ไหมครับเราสายเอจิ <laughs> ขอฟัง
นะ เนี่ยแหละเนี่ยแหละ
ไปมาแล้ว
โอ้ย ต้องได้กำลังใจจากน้องๆอีกแล้ว
ผมเป็นสไนด์หรือเปล่าส่องอยู่ไกลแล้วเกิน ยังโดนไอ้แกมานี่ไอ้แก
เฮ้ย
ระเบิดระเบิดอยู่ที่ไหน
เรียบร้อยแล้ว
โอ้ นี่มันง่ายหรือว่า
โอ้
พ่อบอกแกป่ะ
อะไรครับเนี่ยหรือว่าเราเก่ง
เราอาจจะเก่งเกินไปฮะ
ว่าอะไร
เราจะเก่งเกินไปมันผ่านได้ง่ายเหลือเกิน
บอกดิบอกว่าใกล้กับร้านอา บาก็ด้วย
นะ
แต่
แต่นี้ชอบ
รถถังยังหนีครับเป็นไงล่ะ
เดี๋ยว
อาหารมีแต่เสิร์ฟ
มันตุ้มมันตุ้ม
โอ้
นะ
ไม่เมตตาเลยนะครับ
จานโอ
<laughs> ระเบิดนำไปก่อนเลยระเบิดนำไปก่อน
เฮ้ยโอ้โหตกใจตกใจ
อะไรเกิดอะไรขึ้น
ตกใจเลย
คืออะไรร่วงลงมาครับเมื่อกี้มองไม่ทัน
คนกระเด็น
โอ้โหกระเด็นขนาดนี้
เพื่อนน้องอ้อมครับเพื่อนน้องอ้อม
แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
มัน
แจ๊ะเดียว
ก็ท้องสุกขึ้นไป เอาห้องสุกลงท้องสุกเทคนิคมีแอร์ด้วย มีอินเทอร์เน็ตใช้ด้วย
เราแยกทางกันครับ
ไม่ต้องแคร์ใคร น้ำก็ใช้แค่เข้าไปแต่ดูเรา
อันนี้มันมีอะไรมาเนี่ย
เครื่องบินมาเราไม่สนใจครับ
ว่า
โอ้โหแลกไปชีวิตแลกไปชีวิตแล้วยังไงก็ตายเพราะล็อกเก็ตนี่เอง
พูดเลยนะว่าห้องแอร์ว่างประมาณ 2 เดือน ที่จะดูแลแอร์ข้างนอก
ขี่ยากขนาดนี้ สงสัยด่านนี้เราจะเจอเครื่องบินใช่ป่ะครับ
ห้องน้ำมีความ
ใช่ไหมครับผมไม่ได้เล่นตั้งแต่เด็กๆแล้วครับผมจำไม่ได้
น่าจะ ตายแก เดี๋ยวสมาธิพอสมควรเพราะมันมั่วมากเป่า
แหม
เอ้ย
มุกนี้
เนี่ย
มันเกี้ยวมันเคี้ยว
อ้าวได้เลยครับแจ่มมาก
มันเหนื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อย
เหนื่อยภาคเหนื่อย นะครับ แล้วจุดนี้ฮะ
จะลงนี่อีกแล้ว
โอ้ลงน้ำแล้วเรา
จะลงนี่อีกแล้ว
ทางร่มครับถ้าจำไม่ผิด
มีร่มไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
โอ้
ว้าวมันแล้วครับพี่น้อง
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
มันแล้วครับพี่น้อง
พรุ่งนี้เช้าก็ได้
นักเรียนชาวล็อก
มีระเบิดใช่ไหม
เป้านิ่งเป้านิ่ง ถึงจะเท่แต่เป็นเป้านิ่ง
อ่า
ลูกทุ่นข้างล่างครับอาจารย์ลูกทุ่นข้างล่างหรือเปล่า
ตุ้นอะไรเนี่ยตุ้นอะไรไม่มี
โอ้ยเป้านิ่งนั่นไงอาจารย์ขึ้นเลยครับอาจารย์ขึ้นเลย
ไม่เอา นี่มึงฮะลองครับ
แม่งนอก
โอ้ โอ้
มันไหมครับอาจารย์
โอ้ ยอดมุมเดียว
ไอ้เป้านิ่งเป้านิ่งเป้านิ่ง
เอ้ย อะ
ขอยืมเป็นฐานการระเบิดหน่อยเถอะเอ้าไม่ได้
อ่ะ
เป้านิ่ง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 
อ่ะโอ้
โน โอ้
นี่ครับโอ้โห ไม่ได้ดั่งใจเลยนี่ครับ ระวังเหล็กครับระวังเหล็ก
เอ้าโดนเหล็กก็ตาย พระเจ้า
ระวังเหล็กครับเอ้ย
ไม่รู้จะนั่งจะนั่ง
ตายแก
จะนั่งจะนั่ง
แหมเอ้า
รถถังลวงเอ้าพระเจ้า
โอ้ยตายตายตาย
ยังอุตส่าห์จะโดน ผมว่าผมยืนยิงจะเท่กว่านะ
กระโดดกระโดด
<laughs> ดูมีคลาสกว่าหรือเปล่าไม่รู้ละ
เอ้า แต่เราไม่เหมาะเนาะเกิดมาเพื่อเกมนี้ เฮ้ยปืนใคร
ล่วงไหมล่วงไหมล่วงน้ำไหม
ยิงต้องยิงครับต้องยิง ต้องยิงครับ
เหมือนกันน่าจะ
ใครโทรมาตอนนี้วะ
stop ก่อนไหมครับ
เออดีดีดี
stop ยังไงอาจารย์ต้อง stop ครับอาจารย์ต้อง
กดไงกดไง
stop อาจารย์ต้อง stop ครับ
ชักปลั๊ก
ไม่ได้ว่ะ
อ้าวไม่ได้ งั้นผมยังไม่ยิงถังระเบิดนะครับ
ภู
อาจจะมีการขัดจังหวะเล็กน้อยแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ของเราครับ
คุยเรื่องอะไรเหรอ อ้าว แบบประเมินการที่ได้ประเมินแล้วไงเหรอ
ปีที่ก็ใช่ครับ เก็บครับ ลิงบินครับลิงบิน เอเตอร์หรือเปล่า แม่
สามครั้งก็ตามนั้น
เหี้ยเลยนะต้องเรียกใครเลยถ้ากูยิงได้
จะไปอ่ะจะไปอ่ะ ไปข้างบนอ่ะ
เออก็เอางี้ดิ ก็ให้เขาประเมินครั้งเดียวนั่นแหละแต่เขาทำสามใบทำ3 วันต่างเวลากัน ก็เหมือนกับประเมินครั้งนั่นแหละ
ผู้ชมได้ยินได้ฟังก็อย่าเพิ่งงงอะไรนะครับ
เลย
จะต้องมีงานมีการกันบ้างนะครับไม่ใช่การเล่นเกม
ได้จ้า
พี่กูเว้ยนะ พี่กูไหน
โอ้โหมีลิง
ฮะ จะทีมอะไร
ตั้งป้อมตรงนี้แล้วกัน
ครับพี่ดิให้แฟนเลือกให้
จ้า
เอาอะไรครับ จานนี้นะครับ
แล้วครับกลับมาในเกมฮะ
ถือว่าอะไรครับ
โอ้ยณจุดนี้
ระดับกูต้องเป็นบอลลี่แล้ว
ไม่มีอะไรมาช่วยประทังชีวิตเลยนอกจาก
อย่า
อะไรก็ปาระเบิดตรงนี้แหละ
เอา
มาแล้ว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 
ตรงนี้แหละ แลมเป็ด
นะครับเกมหน้าเดี๋ยวเรามา
มันช่างหอมชุย
Resident Evil ฮะ แบบ co-op
ภาคไหนกันล่ะครับ
อะ
อาจจะโคออกเป็นภาคไหนล่ะครับมันมีเยอะเหลือเกิน
ภาคไหนวะภาคไหนวะ
ภาค5เหรอครับ
ภาคพิสดาร
โอ้เกิด
ภาคไหนวะภาค 5 ภาค
เราภาคไม่ว่าภาคไหนมันก็พิสดารหมดแหละครับ
5
โอ้โห
นะ ไม่ได้แดก นะ
เอาเบลลี่
เราอาจจะเกิดในคลิปนี้หรือเอาอาจจะดับในคลิปนี้เราเลยก็ได้
เบอร์รี่เบอร์รี่
เบลลี่
อาจจะเป็นคลิปฆ่าตัวตาย
คลิปเดียวคลิปนี้คลิปสุดท้าย
บัลลี่จะบัลลี่แน่ครับ
ไม่ได้แดกไม่ได้แดก
ได้วะ
โอ้พร้อมใจกันหนีโอ้
ไม่ได้แดก
พลิ้วครับพลิ้วพลิ้วพลิ้วเสร็จโจร
โอ้เยี่ยมมาก เยี่ยมมากเอาแล้ว
หนีพร้อมใจพร้อมใจ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ระเบิดระเบิดยังไงฝน
เอ้
ลงเม็ด
ย
ฝนลงเม็ดอย่างนี้ก็ไอ้แก่ไปไหน
โอ้ กูตายอีกแก
ระเบิดเอ้าไม่มีระเบิดให้ขว้างแล้ว นั่นไง
เอาแล้วไงเอาแล้วไง ยิงนัวยิงนัวยิงนัวอ่ะ
เอา
กูตายแก
ระเบิดระเบิดจะมีระเบิดจะมีขอแตะหน่อย
เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้
แตะหน่อย มันอึดเหลือเกิน เขาเรียก15ใน5นาทีนะมันอึดขนาดนี้
อะไร
ตายแก
อะไรไม่รู้ระเบิด
ไม่แดงเหรอโอ้ยฟาวจะโดนบอล
โอ้ ระเบิดอย่างนี้มันอย่างเดียวไม่เผือกผสม
ตอนนี้ห้องอัดกำลังเป็นที่บันเทิงมาก
ลุกเป็นไฟเลยทีเดียว
มีป๋องด้วยครับตอนนี้ ครับก็มีการ
ฟัน
เล่นเกมอยู่2เครื่องนะครับมีฟีฟ่าข้างๆเราครับ
เพชรกับเพชร23นี่เอง โอ้โห Final Mission เราจะไปกัน
อ่ะเรียบร้อยแล้ว
Final Mission กันแล้วเหรอครับนี่ หรือเปล่า
จบแล้ว
โอ้จบแล้วกันในภาคหนึ่ง้
โอ
ยังไงดีครับเรา
ก็
ก็คงต้องกราบสวัสดีกันแล้วนะครับในช่วงนี้
เท่านี้นะโอ้โหแต้ม ตายเยอะจัด
<laughs> ห่างกัน400,000นะครับประมาณ
นะ ครับติดตามชมคลิปหน้าครับ
วันนี้ก็คงต้อง ครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ